R15 V4 สีใหม่ล่าสัตว์ ล่าแสบ มางบ 40,000 นะฮะวันนี้มาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเลิกเล่นแล้วนะเอาจริงจังนะเกียร์โยงเกนมู่ พอแล้ว <laughs> เกียร์โยงเกนมานะครับสวัสดีครับพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงเนาะอันนี้ตื่นเต้นไหมครับพี่กับการแปลงโฉมครั้งนี้
ได้ อ๋อตื่นเต้นมากเลยครับ
ตื่นเต้นมากนะรถใช้งานมันนานไหมพี่
เพิ่งออกได้2 อาทิตย์เองครับ
2 อาทิตย์ 200 กว่าโลอันนี้พี่มาจากไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ มาจากลาดพร้าว63เองครับ
ลาดพร้าว63อยู่ใกล้ๆกัน
ใช่ใกล้ๆ
นะครับทีมการแต่งของคันนี้นะครับวันนี้ก็จะเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับเกียร์โยงเกนมานะครับก็จะช่วยตัวปรับระดับให้การขับขี่ท่านั่งนะครับเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับหลักๆเลยก็ได้ความสวยงามแบบ area ใหญ่นะครับในตัวของการตกแต่งนะครับก็จะมองเห็นเด่นที่สุดเลยก็คือตัวเกียร์โยงก็นะฮะวัสดุแข็งแรงนะครับมีทั้งหมดหลายสีแวะมาดูกันที่ร้านได้นะครับราคาตัวนี้ก็ 2,990 นะฮะต้องบอกก่อนมีพี่ๆน้องๆนะครับคอมเมนต์มาบอกช่วยบอกราคาหน่อยในแต่ละชิ้นโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะจัดแบบราคาให้แบบละเอียดเลยเนาะแต่ว่าอาจจะยาวหน่อยอดทนฟังหน่อยนะฮะต่อไปนะฮะก็เป็นการ์ดหม้อน้ำนะครับตรงรุ่นเลยนะครับเป็นสแตนเลสไดสีไทเทเนียมนะครับตัวนี้790 บาทมีสีเลสด้วยแล้วก็พักเท้าหลังแต่งนะครับ950 บาทอันนี้เพิ่มความสวยงามนะครับของเกนมาท้ายสั้น DNA นะครับ 1,590 บาทนะครับมาพร้อมตัวไฟ2ป้ายนะครับเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กตัวนี้จะมีขายึดไฟเลี้ยวให้นะครับก็สามารถใส่ไฟตาแมวก็ได้นะครับหรือจะใส่ไฟเลี้ยวแต่งรูปแบบไหนก็ได้แต่คันนี้นะเลือกไฟเลี้ยวตัวใหม่ล่าสุดของเรานะครับจะเป็นตัวไฟเลี้ยวจิ๋วนะฮะยังไม่ได้ตั้งชื่อเหมือนกันไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรดี <laughs> มันเป็น body อลูมิเนียมนะครับงานคัดมาแล้วก็โอเคใช้แล้วก็สว่างมากๆเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวอีกไม่ช้านะครับราคาตัวนี้อยู่750 บาทต่อไปนะฮะก็กันรอยแผงคอนะครับของ WOODS 1,800 บาทนะครับเพิ่มความพรีเมียมมีระดับต้องบอกกันเลยว่าคุ้มมากเพราะว่าเราใช้รถเราจะมองเห็นความสวยงามของมันตลอดเวลามันเป็นคุณค่าทางจิตใจนะตรงนี้ <laughs> ฝาถังเพียวคาร์บอนนะครับของ WOODS เช่นเคยติดแน่นทนนาน750 บาทแล้วก็เสริมด้วยน็อตฝาถังนะครับสเลดนะครับ150 บาทลูกค้าอัปเกรดระบบเบรกนะครับให้ดีขึ้นก็คือตัวปั๊ม Racing Boy S1 ตัวนี้ให้ลูกสูบมาที่14 มิลจะทำให้การหยุดรถไวขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็แน่นอนนะฮะความนิ่มนี่ทวีคูณสามารถ adjust ระดับนะครับเข้าใกล้มือหรือห่างมือได้นะครับตัวนี้พับได้ในกรณีที่รถล้มแปะจับคู่กับฝั่งซ้ายนะครับเปลี่ยนระบบคลัตช์สายนะครับเป็นคลัตช์น้ำมันความนิ่มก็บอกเลยว่าทวีคูณแน่นอนเหมาะสำหรับคนขับในเมืองนะครับการขับน้ำมันเนี่ยก็จะช่วยทุ่นเรื่องของการลดอาการปวดมือได้มหาศาลเลยนะฮะข้างละ 1,950 บาทลากลงมานะฮะก็คือสายอาริกี้นะครับจากอิตาลีเลยตัวนี้เป็นสายคุณภาพระดับโลกนะครับฝั่งขวาก็จะมีสายนะครับลากอ้อมโช้คหน้ามาแนว racing นะฮะจบด้วยตัวหัวโจบนล่างนะครับฝั่งละ 2,000 บาทฝั่งขวา 2,000 ฝั่งซ้าย 2,000 ปั๊มคลัตช์ไฮดรอลิกตัวนี้ 1,200 บาทของ Racing Boy ถัดมานะครับปลอกแฮนด์โดมิโนนะครับที่คุ้นเคยกันตัวนี้ Make in Italy เหมือนกันนะครับนิ่มอย่าบอกใครเลยทำไมไม่บอกวะ ก็จะช่วยลดความเครียดนะครับในการขับขี่นะครับตัวปลอกแฮนด์ที่นิ่มเนี่ยก็จะทำให้เราไม่ต้องจับปลอกแฮนด์ที่มันลื่นเนี่ยแน่นเกินไปปลอกแฮนด์เดิมเราต้องจับแน่นเพื่อให้บิดคันเร่งนะฮะแต่ตัวนี้มันก็จะนิ่มแล้วก็ติดบิดติดมือก็จะทำให้เราลดความเครียดถ้าเกิดมีความเครียดเราก็จะโมโหหงุดหงิดบีบแตรลงไปตีเขาลงไปต่อยเขาลงไปเขาสุดท้ายลูกก็ไม่มีพ่อมีแม่เป็นเรื่องเป็นราวไปเพราะปลอกแฮนด์อันเดียว <laughs> ต่อไปก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับตัวหยดน้ำก็จะเข้าไปในบล็อกของตัวไฟเลี้ยวเดิมเลยก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับตัวนี้250 บาทที่เด็ดเลยนะครับกระจกวิ่งของเราจะไม่เหมือนกับท้องตลาดนะครับเพราะว่าตัวนี้งานจะเป็นงานที่ดีที่สุดและราคาจับต้องได้ง่ายที่สุดนะครับกระจกตัวนี้เป็นตัวที่มีไฟเลี้ยวมาพร้อมต่อไฟเลี้ยวเข้ากับตัวไฟเลี้ยวข้างได้เลยเวลาเราติดไปก็จะมีไฟเลี้ยวขึ้นเดี๋ยวไปดูหลังติดตั้งกันว่าติดออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับของเราจะเป็นบานใหญ่เห็นชัดนะครับแล้วก็ดู racing มากๆเลยตัวนี้ซื้อ1ข้างนะครับแถมอีก1ข้าง ตัวนี้ 1,990 บาทนะฮะตุ้มปลายแฮนด์ GTR เป็นมิเนียมนะครับถามว่าน้ำหนักเท่าของเดิมไหมถ้าเกิดว่าเป็นตัว R15 เนี่ยผมมองว่าน้ำหนักใกล้เคียงเดิมมากๆเลยแหละใส่กับแกนเดิมใส่ได้ไหมโจทย์
แกนเดิมใส่ได้ครับ
แกนเดิมใส่ได้ช่างเราบอกใส่ได้ช่างเราบอกใส่ได้ก็คือใส่ได้นะฮะตุ้มปลายแฮนด์นี้ใส่กับเกียร์โยงได้ไหมครับ
ใส่ได้ครับ
ช่างเราบอกใส่ได้ก็ใส่ได้ เชื่อช่างดีที่สุดเจ๊งงานนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาครอบตัวเบ้ากุญแจนะครับเพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ปกป้องริ้วรอยนะครับก่อนหน้านี้ในสมัยก่อนก็จะเป็นเรซินกันรอยเนาะแต่ว่าตอนนี้มันเอาไปแล้วนะครับเพราะว่ามันไซส์ไปใช้ไปไซส์ <laughs> มันไซส์ไป <laughs> ไซส์ไปแล้วมันหลุดมันเก่ามันกรอบอะไรตัวนี้ก็จะมาช่วยปกป้องแทนตัวพวกเจ้าเรซินพวกนั้นนะครับที่มันอายุการใช้งานต่ำอันนี้ก็ติดไปยาวๆเลยนะฮะ250 บาทตัวนี้บังสเตอร์หน้านะครับ 7 Speed ตรงนี้ก็จะเป็นงานพรีเมียมงานดีที่สุดที่มีในท้องตลาดนะครับด้วยตัววัสดุด้วยตัวสีหลักๆเนี่ยงานที่ร้านจะโฟกัสเรื่องสีสดนะครับแล้วก็สีทนแดดเพราะแดดบ้านเมืองเรานี่คือแบบร้อนไม่ไหวนะฮะการที่งานนะครับมีการได้สีที่คุณภาพแล้วก็น่าจะได้สีมา250 รอบนะ <laughs> ก็เลยทนแดดขนาดนี้ใส่กับรถโชว์จอดตากแดดไว้ตอนนี้ก็120 ปีแล้วก็ไม่ซีดสักที ตัวนี้750 บาทน็อตหัวโช้คนะครับ GTR ตัวนี้เป็นอลูมิเนียม 7075 ตัววัสดุนะครับจะแข็งตัวเกลียวเนี่ยก็จะแข็งแรงในกรณีที่เราขันเข้าขันออกเนี่ยก็จะไม่มีการรูดของตัวเกลียวโช้คของรถเรานะฮะถ้าเกิดว่าพวกงานที่ไม่ดีขันไปก็มีปัญหาใช่ไหมพี่โชติ ใช่ ตัวนี้สามารถปรับตัว preload ได้เล็กน้อยแต่ก็รู้สึกได้ไหมก็รู้สึกได้นิดนึงแต่ว่าก็อย่าไปหวังเยอะ <laughs> ตัวนี้750 บาทฝาครอบน็อตสวิงอาร์มนะครับตัวนี้เอาไปใส่ตรงจุดนู้นนะครับเพิ่มความสวยงามใกล้ๆกับจุดเกียร์โยงและก็จะช่วยทำให้รถมีสีสันมากขึ้นก็ติดตั้งง่ายลูกค้าทางบ้านเอาไปติดตั้งได้ขันน็อตตัวเดียวล่าสุดนี่เอา R15 ขับไปก็น่าจะอยู่ราวๆ150 140 ขับไปถึงก็เรียบร้อยฮะ ยังอยู่ <laughs> ตัวนี้ 250 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวน็อตแผงคอ ถอดน็อตแผงคอเดิมใส่น็อตแผงคอใหม่นะครับ 250 บาท งาน 7 Speed เหมือนกัน งานที่มีแบรนด์นะครับ ก็จะได้เปรียบในเรื่องของคุณภาพงานที่แข็งแรง แล้วก็สีสด ความละเอียดของตัวงานเนี่ยก็ละเอียดไม่มีปัญหากวนใจพวกริ้วรอยพวกอะไรพวกนี้อาจจะมีเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากอลังการ แล้วก็ไม่ได้แบบใช้ไปเดือน 2 เดือนไอ้ใช้ไปเดือนหนึ่งสีซีดเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่คุ้มกับเงินที่เราจ่าย บังโช้คหน้า 7 Speed นะครับ วัสดุก็จะเป็นเกรดดี สีทนน็อตที่ให้มาจะเป็นสแตนเลสทุกตัว ไม่มีปัญหาเรื่องสนิมช่วยปกป้องนะครับโช้คเรา แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะเป็นชิวนะฮะที่จะช่วยเสริม dynamic ของรถหลักๆ เลยคือใส่ไปแล้วหล่อแน่นอน อันนี้มันได้อยู่แล้วนะ สิ่งที่มันจะได้ตามมาก็คือเรื่องของ dynamic ของรถปกติแล้วลมอาจจะเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าใส่ชิวนะฮะรถก็จะขึ้นหัวไปเลย ก็จะทำให้การขับขี่ไม่เหนื่อย ข้อเสียอย่างหนึ่งใครสายหมอบก็จะแบบมองเห็นไม่ค่อยชัดหน่อยนะ ก็ชิวราคา 990 บาท สุดท้ายนะครับ ชุดน็อต fairing เพิ่มนะครับกิมมิคให้ตัวรถมีสีทองกระจายทั่วรถ บางคนแต่งสีทองไปกระจุกบน กระจุกล่าง กระจุกหน้ากระจุกหลังก็ยังดูไม่เต็มดูแบบไม่ smooth ไปในคอนเซ็ปต์ที่แต่งก็จะเกิดความ balance ในการตกแต่งนะฮะต้องบอกกันเลยว่าทีม Zipper ของเราเนี่ยฮะตกแต่งรถมามากกว่าแสนคันแน่นอนนะครับเรื่องของการตกแต่งหรือว่าการ maintenance การซ่อมแซม หรือว่าการออกแบบแนวทางการแต่งเนี่ยพวกนี้บอกเลยว่าถนัดมากๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าลูกค้ามีงบประมาณ แล้วไม่รู้จะใส่อะไรดีนะฮะแวะมาหาเรา เราจะช่วยวางแผนการแต่งให้ มีรูปหลายแนวทางให้พี่ๆน้องๆนะฮะได้ดูกันก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เอามาทาบรถได้นะฮะเอามาลองวางได้นะครับ แต่เอาไปเลยแล้ววิ่งหนีไปไม่ได้ตรงนี้ <laughs> สำหรับใครมีงบเท่าไหร่จะงบมากงบน้อยนะครับ แวะมาหาเซลล์ตั้มนะครับ ดูแลให้ได้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวว่าเรามาดูกันนะว่าช่างติดตั้งแล้วออกมาจะเป็นยังไงนะครับไป